สวัสดีครับผมแสนศิริเจเผาลูกภูเก็ตครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมไม่ค่อยไม่ซ้อมรู้ตัวเมื่อวานซืนครับ
อ๋อมาแทนเพิ่งรู้ตัวแต่เราก็ซ้อมอยู่แล้วไหม
มาแทนครับ ครับ ก็วิ่ง
ก็คือแบบยังไม่ได้เต็มที่ในการที่ว่าขึ้นต่อยเราไม่ยังไม่มีรายการว่างั้นเถอะ
จับ ดังใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่อันนี้เขาเรียกมาแทนก็เลยอ่ะมาก็มา
มาแทนครับเพิ่ง
แล้ววันนี้เราเจอลุงรัต
ใช่ครับ
เคยเจอกันมาด้วยนี่
เคยเจอกันเมื่อไฟล์ล่าสุดครับ
เออวันนั้นเจอกันที่ตะวันนาเขาก็มาแทนวันนั้นเหมือนกัน
ครับ มาก็มาแทนคู่ครับ
เออก็เหมือนกับวันนี้
แต่วันนี้เขาซ้อมมาเรามาแทนใช่
เขาอ๋อเขารู้ตัวแต่เรา ไม่รู้ตัวเราเพิ่งมาแบบด่วนเลย
ใช่ครับ
แต่เราก็ซ้อมอยู่แล้วซ้อมอยู่ที่
เพชรปตอครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ30ครับ
เราสูงเท่าไหร่เนี่ย
170ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณเท่าไหร่อย่างไฟนี้
วันนี้ต่อย72 โลครับ
ก็คือปล่อยไปเลย
ปล่อยมันเลยครับ
แต่เราก็ซ้อมที่นั่นก็มีคู่ปล้ำคู่ซ้อมอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับมีครับ
ก็พวกทหารในค่ายพวกนักมวย
ครับ
แล้วอย่างวันนี้เราต่อย 158คิดว่ามีปัญหาไหม
58ป่ะ ไม่ครับหนักปล่อยมา
แต่วันนี้เราจะวางเกมยังไงอย่างเจอลุงรัต
ก็ยังไม่รีบครับ
ค่อยๆไปเรื่อยเนาะอย่างเขาเป็นมวยสไตล์อะไรนะจำได้ปะ
เขาก็มวยเข่านะครับ
แต่วันนี้เราก็ค่อยไปเพราะว่าเราไม่ได้มาแบบว่าซ้อมเต็มที่
ใช่ครับ
แต่ก็ไม่ให้มีปัญหาแน่นอน
ไม่มีปัญหาครับ
แต่มาสู้100%
ผมสู้อยู่แล้วเอาขึ้นมาครับ
นะ เราไม่เคยถอยหนีใครอยู่แล้วเต็มที่ร้อยแน่นอน
ใช่ครับ ครับ
อ่ะอย่างวันนี้เราน้ำหนักก็คือไม่ได้คุมมาละปล่อยเลย
ใช่ครับ
ใช่ป่ะ
ก็ปล่อยมันเลยแต่ยังเกินอยู่ไง
เกินคิดว่าเกินเท่าไหร่เลยอย่างวันนี้
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เดี๋ยวต้องลองไปทดสอบดูคิดว่าประมาณกี่ปอนด์ได้ไหม
ปล่อย ปอนด์เดียวมั้งครับ
นะก็แบบมาสบายๆเลย
ครับ
เราต่อยมวยมารวมหมดนี่เท่าไหร่เนี่ยกี่ร้อยแล้วเนี่ย
ก็เยอะอยู่ครับ
เลยเนาะ เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ผมเป็นคนจังหวัดนครราชสีมาครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับสวัสดีครับผมวันนี้ช่วยติดตามนะครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
ช่อง 5นะคู่เอกถึงจะมาแทนแต่ใจ
ครับครับ
100% ไม่มีถอยมีไปไหนแน่นอน
ครับ สู้หน่อยครับ
แน่นอนครับผมขอบคุณมากน้องชาย